ร่วมปันฝันโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ โทร 026459000 โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ในวันนี้ให้คุณอ้ำอธิชาติเป็นพี่ชายสุดหล่อและก็ใจดีซะด้วยกับน้องคนนี้สักนิดนึงนะคะ อยากให้ประกบกับน้องคนนี้ไปพบกับคุณหมอสักนิดนึงว่า อาการนี้จะสามารถแก้ไขได้ยังไงบ้าง รุนแรงหรือไม่
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอกวีนะครับภัทราดูลนะครับซึ่งเป็นคุณหมอเจ้าของไข้ของน้องนาวีนะครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
เราจะมาถามคุณหมอกันว่าวันนี้เนี่ย เคสของน้องเนี่ยหนักหรือยากหรือง่ายกว่าครั้งที่แล้วแล้วก็วันนี้น้องมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผมของน้องนาวีนะฮะเมื่อประมาณสัก3เดือนที่แล้ว
ครับ
เราได้จัดการ แก้ไข ความผิดปกติที่มือข้างขวาให้น้องเขาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับทีนี้มาดูเอ็กซเรย์จะดูได้ง่ายขึ้นนะครับ
มือข้างขวาคือมือนี้ใช่ไหมฮะ
ด้านนี้เราทำจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับด้านนี้คือของน้องเนี่ยเขามีนิ้วโป้งเกินมา
คือนิ้วที่โผล่มาจากนิ้วโป้งนะครับ
ทั้งสองข้าง
ครับ ครับ
นะครับสังเกตความแตกต่างคือว่าข้างขวาเนี่ยมันจะมีกระดูกที่จอยร่วมอยู่นิดนึงสังเกตนะฮะขออนุญาต
ก็คือเป็นข้อนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ฮะนะคือเขาใช้กระดูกอันนี้ร่วมกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผ่าตัดเราต้องตัดกระดูกชิ้นนี้ออกไปด้วยนิดนึง
อืมครับ ฮะชิ้นนี้ด้วยเหรอครับ
ชิ้นนี้นิดนึงตรงส่วนนี้ฮะที่มันจอยร่วมกัน
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็เอาเนื้อตรงนี้เนี่ยไปแปะคืนตรงนี้
ครับ
นะครับทีนี้มาดูข้างซ้ายเนี่ยสังเกตว่ามันไม่มีกระดูกที่ใช้ร่วมกัน
ครับ
สังเกตนะฮะมันจะเป็นกระดูกที่งอกมาแยกกันเลย
ครับ คือเป็นเหมือนกิ่งถ้าเกิดเป็นต้นไม้ก็กิ่งไม้แยกออกมาครับ
ใช่ เป็นกิ่งไม้ที่งอกมาแยกกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้างซ้ายเนี่ย
ครับ
ง่ายกว่า เพราะเราไม่ต้องไปจัดการตัดกระดูกอะไรที่มันเกี่ยวข้องกัน
อืม คือถ้าเกิดว่าพอตัดไป
นะครับเราคือยกกระดูกชิ้นนี้ออกเราเอาเนื้อข้างๆเนี่ยแปะกลับไป
อ๋อแล้วก็ให้สมานแผลเอาเองถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นซ้ายเนี่ยจะง่ายกว่าขวาจะง่ายกว่าขวา
อืม
นะครับครับผม
ก็อาจจะใช้เวลาไม่นานเหมือนครั้งแรกครั้งแรกใช้เวลานานไหมครับคุณหมอ
ก็ประมาณสักชั่วโมงเศษๆนะครับครั้งนี้ก็คงใช้เวลาน้อยกว่าสักเล็กน้อย
อ๋อ ครับ
นะครับครับผมครับแต่หลักการก็จะคล้ายๆกัน
แล้วก็สามารถใช้มือใช้นิ้วทุกอย่างได้ตามปกติ
ได้ครับได้ครับ
หรือจะต้องมีกายภาพอะไรสักอย่าง
ได้ครับ หลังจากการผ่าตัดเราอาจจะใส่เฝือกอ่อนไว้นะครับเพื่อให้แผลเนี่ยหายสักระยะหนึ่งปกติก็สัก 2-3 สัปดาห์
ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้นแล้วก็ปล่อยเฝือกเพราะว่าเราคงไปบังคับให้เด็กไม่ใช้มืออะไรคงลำบาก
ครับ
นะครับเราก็คาดหวังว่าหลังจากเราใส่เฝือกประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เนื้อเยื่อต่างๆมันสมานตัวดีละก็
ครับ
หวังให้เขาจะใช้งานได้เป็นปกติ
ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณหมอจะต้องไปขึ้นทำการผ่าตัดนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับซึ่งการผ่าตัดครั้งนี้ก็จะง่ายกว่าใช้เวลา
ครับ น่าจะง่ายกว่า
สั้นกว่า
สั้นกว่าครับผม
นะครับ สำหรับน้องนาวีก็อาจจะลดความกลัวลงไปได้บ้างนะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเป็นกำลังใจให้รวมทั้งอานิงด้วยนะครับสำหรับการผ่าตัดให้น้องนาวีในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปเยี่ยมเยียนน้องแล้วก็ไปให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องนาวีแล้วนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องหลังจากผ่าตัดครั้งแรกไป
ก็ดีค่ะ ดีขึ้นค่ะ
น้องนาวีครับ จะผ่าตัดแล้วยิ้มหล่อๆให้ดูได้ป่ะครับ
ยิ้มเลยยิ้ม
1 2 3 นี้
ยิ
่
ม
มีทางบ้านก็เป็นกำลังใจให้เยอะแยะเลยนะยิ้มให้ทางบ้านหน่อยแล้วบ๊ายบายหน่อยบอกมือหน่อยแล้ว
ยิ้ม บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บาย
นี่ไหนมาดูมือสิขอพี่ดูมือหน่อยมานี่เริ่มมาตรงนี้มา นี่อันนี้นะครับก็เป็น มือที่เราเห็นในฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับว่าตัวนี้เป็น นิ้วที่งอกออกมาแต่ว่า ไม่มีกระดูกเชื่อมต่อเพราะฉะนั้นก็ง่ายในการตัดเนอะตัดแป๊บเดียวไม่เจ็บนะ สู้ตายสิบอกเราสู้ตายบอกทางบ้านสู้ตายครับ
สองนิ้วยกเออ
สู้ตายครับไม่กลัวครับ เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตถามความรู้สึกของคุณแม่ในวันนี้เนี่ยทุกอย่างหายหมดแล้ววันนี้ก็จะทำการผ่าตัดครั้งที่2แล้วก็ติ่งที่ อวัยวะเพศก็ไม่ต้องทำการผ่าตัดก็หายโดยการทายาใช่ไหมครับพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ๋อก็ดีใจอะค่ะที่ลูกเราจะได้มาเป็นเหมือนคนทั่วไปแล้วค่ะ
ก็สบายใจนะครับ
ค่ะ
ก็กลายเป็นเด็กแข็งแรงร่าเริงเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วตอนที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยคือเวลาที่เพื่อนล้อเนี่ยคือน้องมาบอกหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ รับทราบด้วยตัวเอง
เวลาเขาเล่นกับเพื่อนนะคะเพื่อนเขาจะแซว
อ๋อ แล้วเขามีมาบ่นไหมว่าเขาอยากจะกลับเป็นอยากจะเป็นเหมือนคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
เขาคงพูดไม่ได้อะ
อ๋อ
แต่เขา
คือเด็กๆอาจจะยังไม่ได้รู้สึกถึงความรู้สึกตรงนั้นแต่ค
อ่า ครับ
ุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับ นะกลับไปเล่นกับเพื่อนได้แล้วแข็งแรงแล้วเป็นคนดีของสังคมนะครับเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับเลย
ครับลูก
ครับเลย
ครับสิครับสิ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ครับ
ตั้งใจเรียนไหมครับตั้งใจเรียนป่ะ
อืม
ตั้งใจครับ
ฮะ ชอบเรียนหนังสือป่ะครับ
ชอบครับนะ
ชอบ
ชอบนะครับก็เดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะไปเป็นกำลังใจให้กับน้องนาวีและก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องนาวีด้วยนะครับเดี๋ยวเราลงกันไปที่ห้องผ่าตัดนะครับ
มันไม่มีหนทางเลยครับเพราะฐานะอย่างเราก็แย่ๆอย่างเงี้ย แล้วจะมีโอกาสอย่างงี้คงเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย